เป็นไงเรียนวันนี้ลองดูซิบัตรวันนี้เป็นยังไงคุณนัทเรียนวันนี้ใช้ได้ไหมเข้าเข้าสมองบ้างไหมวันนี้ เปิดไมค์คุณนัทอ่า
ครับได้ครับ
ได้นะ
ได้ครับได้
เออ สุดยอดเอาคราวนี้ครูจะเติมตรงนี้ให้นะ ใครไปทวนวิดีโอเขาค่อยพูดไปเขาจะถามไงเผื่อฝรั่งเขาถามเราว่าตรงนั้นตรงนี้อยู่ที่ไหนเราต้องบอกเขาได้เบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าบอกว่า to the north ก็ไปทางทิศเหนือเนี่ย ถ้าบางคนไม่ได้ก็ต้อง to ทิศเหนือเนี่ยคุณต้องบอกกันว่า to the north to the north นี่คือทิศเหนือเนี่ย to the south อ่าไปทางทิศใต้นี่คุณต้องพูดให้ได้ to the south of อะไร ทิศเหนือทิศใต้ของอะไรเนี่ย of เนี่ยทิศใต้ต่อไป to the west to the อ่า to the east ทางทิศตะวันออก คุณต้องไปให้มันได้ ตรงนี้ก็ to the อ่า east to the west ไปทางทิศตะวันตก คุณต้องพูดให้ได้ระหว่างตกกับออกเห็นไหมอ้าว to the east to the west ทิศตะวันออกของอะไร to the east of of dog ศรีสุดา house คือทางทิศตะวันออกของกรงหมาศรีสุดานะครับ ก็ยังได้นะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยเป็นประเทศไทยนะ to the east of Thailand เห็นไหม Thailand ยังได้ ถ้าไม่ใช้ Thailand to the east of my car ก็ยังได้นะว่ารถเราจอดอยู่ตรงนั้นมันไปทางทิศตะวันออกของรถอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ได้เราก็รู้ทิศอยู่นะ เรายังใช้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไปใช้แต่เรื่องสถานที่นะ เรายังไปใช้ได้กับทุกอย่างนะครับ เราอย่าไปคิดว่าเอาไปใช้กับสถานที่อย่างเดียว เราใช้ได้หมดนะครับว่าเราพูดถึงอะไร ถ้าเราพูดถึงบ้านของเราก็ John home is อ่า is next to บ้านจอห์นเนี่ย John home is next to my home บ้านจอห์นอยู่ถัดไปจากบ้านของฉัน to the west ไปทางทิศตะวันตกเห็นไหม to the east ไปทางทิศตะวันออก to the north ไปทางทิศเหนือ to the south ไปทางทิศใต้ต้องออกลมออกด้วย เป่าลมออกนิดหนึ่ง ให้น้ำลายออกฝอยหนึ่ง the south the north ออกอย่างนี้นะเราออกฝอยนะครับ อ่า ต้องได้อย่างนั้นนะครับ the, the east the south ก็ไปไปโหลด the the west ทิศตะวันตก the west อ่าเอาไม่ได้ อ่า เนี่ยต้องให้ได้ วันนี้ได้เยอะมาก บอกเลยว่าได้เยอะมาก ได้รู้ทิศรู้ทางแล้วว่าทางที่ไหนเอาให้มันรอดก่อน on my on on my left side left hand อ่า left hand อยู่แขนข้างซ้ายของฉัน หรือ right hand แขนข้างขวา ต้องพูดไม่ได้ on my left hand on my right hand เนี่ยอยู่แขนข้างซ้ายแขนข้างขวา ถ้าถ้าไม่อยากพูดแขนก็ on my left side อยู่ฝั่งซ้ายของฉันเอา hand ออกใส่ side เอาอะไร side แปลว่าด้านอยู่ฝั่งฝั่งซ้าย left side right side เนี่ยเราต้องพูดให้มันได้เออ side ก็คือฝั่งนะครับ left side right side ภาษาฝรั่งไม่แต่ right side มิแต่ดื้อๆด้าๆไปหมดนะถ้าเอาจริงๆเราไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ ขนาดนั้น right side ว่ามันเยอะไปไม่ต้อง right side ก็ออกธรรมดาไม่ต้องเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องเอาทุกคำชัดๆ สุดท้ายมันจะรู้ว่า มันจะมีแต่ออกเสียงมันจะลืมคำเอามาคำต่อไป มันจะลืมเอามาไง เพราะมันเยอะ จะไปไม่ได้นะครับ
แน่นอนล่ะค่ะ
เออเป็นยังไงคุณศรีสุดาเรียนวันนี้เป็นยังไง ถือว่าได้พูดเยอะที่สุดแล้ววันนี้เป็นยังไงเล่าให้เพื่อนฟังสิอืมเห็นภาพอะไร
ดีค่ะเห็นเห็นภาพทิศทางตำแหน่ง การการพยายามอธิบายว่า
อืม ใช่
อะไรมันอยู่
นี่เนี่ยคนเป็นครูจะสะท้อนได้ชัดเจน
พยายาม
ไม่ใช่คุณคนคนเป็นครูเก่งกว่าคนไม่ได้เป็นครูนะ คุณเป็นครูนี่คือจะอธิบายบ่อย ก็เลยสะท้อนอธิบายได้ชัดเจน โดยที่เราเข้าใจเหมือนกันแหละอ่ะให้คุณศรีสุดาเป็นคนอธิบายให้เพื่อนฟังวันนี้ คือเห็นภาพได้ชัดเจนใช่ไหมเห็นภาพได้ชัดเจนแล้วก็ตอนเอาไปนั่งพูดอยู่คนเดียวน่าจะไปพอไปฝึกได้อยู่นะ ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอยู่นะครูโทนี่ว่า นะ ใช่ไหมเออ น่าจะได้ขึ้น รู้สึกครูคุณศรีสุดาเคยไปลงคอร์สก่อนมาก่อนไหมเคยเรียนคอร์สก่อนไหม
ไม่เคย
คอร์สแรกเลยใช่ไหมเนี่ยปานสุดยอดครูโทนี่แบบภูมิใจมากสำหรับคนที่มาลงคอร์สแรกกับเราเนี่ยถือว่าเขาไว้ใจเรามากนะเราต้องดูแลเขาอย่าอย่าปล่อยให้เขาอ่าไปกินแกงหมาคนเดียว
ใช่
<laughs> เพราะมาจนคุณนาอ่า เราต้องเข้าใจนะเราต้องเราต้องดูแลกันดีนะคุณนาอย่าปล่อยต้องดูแลคุณศรีสุดาดีๆนะคุณนาเขาไปเรียนมาห้าคอร์สแล้วเขาเลยไม่ธรรมดาไม่สนใจละเขาเรียนมาห้าคอร์สละนะเออต้องกังวลนะครับ คุณเอ๋ก็เป็นกรรมการนะวันนี้ <laughs> ดูเตือนเป็นยังไงที่ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ถือว่าก็ดีขึ้นเห็นภาพขึ้น คุณนัทเห็นภาพขึ้นไหมที่จะไปพูดรู้สึกชัดขึ้นไหมรู้สึกว่าดึงเข้ามาคุณตัวนี้ดึงเข้ามาลงสู่สมองเราได้ไหมพอที่จะเอาไปฝึกต่อ ลงได้ไหมครับ
เคยบอกทางเคยบอกทางฝรั่งแล้วเหมือนกันนะครับ
อืมคราวนี้บอกนะ ใช้คำนี้ให้ดีว่าอยู่ตรงไหนสถานที่สำคัญ โอเค do you know ก็ถามเขาก่อน
อืม ครับ
do you know Na Homes คุณรู้จักบ้านคุณนาไหมก็ต้องถามเขา yes ถ้าเขาบอกว่า yes โอเค behind Na Home อยู่หลังบ้านคุณนานั่นแหละ next to ถัดไปจากอ่า next next to the west ไปทางทิศตะวันตกหมายถึงอ่า to the west อ่าไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็ว่าไป about ten kilometers อ่าสิบกิโลเมตรนะครับ
Kilometer
นะครับ
Kilometers
อ่าเบาจะได้ก็เบากิโลไม่ได้ วันนี้ถ้าพูดกิโลไม่ได้ก็คือหนักมากนะ kilo kilometers centimeters
Kilometer
ถ้าเมตรเขาเรียกว่า meters คือเมตร ถ้ากิโลกรัมก็ต้องกิโลกรัมกิโลกรัม
กิโล
กิโลกรัมนะครับ centimeters มันพูดแค่นี้แหละ centimeters centimeters ก็คือเมตร centi ก็คือเซนติเมตร centimeters yeah นะครับ kilometers
มิเตอร์
meters คือเมตร ไม่ใช่เม็ดไม่ได้นะ meters ก็คือเมตรต้องพูดให้ได้
เด
meters อ่า
อร์
อ่า อืม แล้วว่าวา in Thai อาจจะพูดว่าเป็นวาก็ได้ วา in Thai หนึ่งวาหนึ่งแขนมีหนึ่งเมตรไง เราไปตัดเสื้อหนึ่งแขนคือหนึ่งเมตร วา in Thai I mean one วา one วา is two meters หนึ่งวาคือสองเมตร one วา is แปลว่าคือ is two meters คือสองเมตร เขาก็จะรู้ว่า one วา in Thai one วา in Thai หนึ่งวาในภาษาไทย one วา in Thai is two meters คือสองเมตร เขารู้เลยเมตร meters ใช่ไหมฝรั่งรู้เลย one วานะมันไม่ยากสองแขนทบกันเข้าก็สองเมตรสองเมตรก็คือหนึ่งวา เอาวาออกไปหนึ่งวาก็สองเมตรอย่างเงี้ยหนึ่งเมตรมีเท่าไหร่สองเมตรมีสี่ศอกหักเข้าไปได้สี่ศอกเข้าใจไหมครับสองเมตรมีสี่ศอกเออเราว่าไป เออเราก็หักเข้าไปนะครับ ไม่ยากเลย
สอง
เอาแขนกลางออกคือหนึ่งวา เอาเอาไปตัดเสื้อก็ได้สองตัวก็สองเมตรก็ two meters one meters ก็คือหักเข้า one meters ก็คือสองศอก two ศอก two ศอก in Thai two ศอก in Thai ก็น่าจะประมาณอ่า fifty centimeters one ศอก one ศอก in Thai is fifty centimeters ห้าสิบเซนติเมตร fifty centimeters นั่นแหละก็คือหนึ่งครึ่งหนึ่งหนึ่งร้อยมันถึงจะเป็นหนึ่งเมตรหนึ่งร้อย centimeters is one meters เห็นไหมเราต้องคล่องนะ เราจะเราไงเราต้องคล่องนะครับเอ่อกิโลกิโลกรัม pounds เราต้องรู้ปอนด์นั่นแหละ pounds
ยาม
pounds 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 เราได้หมด pounds อ่า pounds อ่าเราก็ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน วันนี้ให้เยอะมาก